สวัสดีค่ะซอฟปอมมาแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กับเกม โหลดอยู่นะ <laughs> รอมันขึ้นก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ เรามาอยู่กับเกม Expert Wrestling เหรอคะ ใช่ไหมนะคะ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร แต่น่าจะเกี่ยวกับประมาณว่าแบบเขวี้ยงขว้างโยนกำจัดกระจัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Click to start นะคะ เริ่มค่ะ ก็จะมีหลายโหมด มีมี co co-op มี versus มี boss mode เอาไปแบบ player ธรรมดาก่อนแล้วกันนะคะ ให้ใช้คีย์บอร์ดหน้าซ้ายขวาค่ะ อุ้ยอะไร <laughs> อะไร Z กับ X to wrestle อ๋อ นี่ไงอะจุบอะจุบอะจุ ให้ทำอะไรอ่ะ สวัสดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เราก็โยนอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเราตัวสีอะไร ตัวสีม่วงใช่ไหม มาสีสีฟ้า เจอท่ากังหันแขนเข้าไป นี่คืออะไรอ่ะ กรรมการไม่ทำอะไรเลยอะคะกรรมการ นี่คืออะไร ให้เราจับเคลี้ยงออกไปใช่ไหมคะ มันจับยังไงล่ะเนี่ย มันจับยังไง <laughs> อุ้ย มีกระโดดขา มีกระโดดเตะ เราไม่ได้จะเตะ นี่คือมันมันทำไมหัวเราทิ่มอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาไป เอาไป อุ้ย no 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 ตกลงคือเล่นยังไง เดี๋ยวนะ นี่งงอยู่ ออกไปจ้า ออกไป นี่คือเราต้องโยนใครออก โยนคนนี้ออกไปใช่ไหมคะ ออกไปค่ะ อือ บินกลางอากาศสิคะ บินกะอุ้ย <laughs> ใจเย็นสหาย หัวละหมุนละ เอ้ย นี่ไง โยนออกไป โยนออกไป ซอฟไม่แน่ใจว่ากดอะไรแล้วมันโยนอะไรอะ กรรมการยืนนิ่งมากค่ะ ช่วยหน่อยสิคะ กรรมการคะ <laughs> เรารักกันฉันพี่น้อง เดี๋ยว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  มันเล่นยังไงอะทำไมมันไม่ออกไปอะ <laughs> นี่ค่ะ จับกรรมการโยนค่ะ โยนกรรมการแฝบ <laughs> ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้ว เนี่ยอะไรเนี่ย แค่ตัวเดียวก็จะแย่แล้วเนี่ย อุ้ยเกิดอาการเมื่อยค่ะ นี่คือเราต้องขจัดสีฟ้าไปให้หมดใช่ไหม หูยเดี๋ยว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 ใจเย็น <laughs> ใจเย็นค่ะ ชวบชวบค่ะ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  ใจเย็นสิคะ ใจเย็นค่ะ มันกดยังไงกันล่ะคะ พี่ซอฟว่าซอฟกดแล้วนะ นี่ยัง เฮ้ยอยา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 โหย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 มีหลายสีด้วยใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นค่ะสหาย ใจเย็นค่ะพี่น้องคะ นี่คืออะไรเนี่ย นี่เรา นี่เมื่อยแขนแล้วนะ นี่เมื่อยแล้วนะ อ๋อ เราถูถูถ่ายได้ มันเกิดความอลวนอลเวงมากอย่าสีเจ้าสีเทาอย่าอุ้มเราไป อะเอะ <laughs> ขอโทษนะสีฟ้า เราไม่ได้ตั้งใจอุ้ยปวดหัวนี่ตัวตัวซ้อมตัวไหนเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะคือมันแบบ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ คือทั้งเกมก็กดแค่สองปุ่มนี้นะเอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสงบศึกค่ะ <laughs> เฮ้ย มันเคลี้ยงยังไงอะทำไมเคลี้ยงใครก็ไม่ออก เอื้อ เอื้อโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มีบอสค่ะ เฮ้ยเวทีเตี้ยลงต้องพยายามอย่าเอาไม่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 อย่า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 ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะดีค่ะ เอื้อ อ๋อมันทำให้ขอบเวทีออกไปมันก็ทำให้ตกกันง่ายขึ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะไม่ไม่ไม่ค่ะไม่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  <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปสิชิว ไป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 เอาไปเร็ว นี่เป็นไงค่ะซอฟแบกสองคนได้อ้าวหลุด ไปเลยค่ะ ออกไปก่อนค่ะ ไอ้คะแนนนี่คือฝั่งใครเป็นฝั่งใคร เฮ้ยนี่คือเพิ่งจะตระหนักว่าเลเวลมันมากยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แค่แต่เดิมก็ โซเซพอแล้วนะ นี่ยังจะมี level up อีกเลยค่ะอุ้ยโดนเหยียบค่ะ เออออกไป นี่ค่ะซอฟเล่นตัวใหญ่ดีกว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่เล่นตัวใหญ่หนูขอโทษค่ะ ออกสิคะ อืออือออกไปออกไปออกไป นี่ค่ะ อย่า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 ซอฟยังไม่อยากออกค่ะ เออเจ้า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  นี่คืออะไร อย่านี่ค่ะพุ่งได้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ซอฟไม่ได้กระโดดออกไป พุ่งออกไปได้ไงเอาใหม่ค่ะ retry ตั้งแต่แรกเลยเหรอ Are you kidding me นี่ล้อเล่นกันหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะบ่อยยันค่ะนี่เราสีอะไรเนี่ยสีม่วงใช่ไหมคะนี่ยังจับหลักการ โยนออกไป <laughs> นี่เราต่อตัวกันทำไมเราจะเป็นกายกรรมค่ะแต่เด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  เฮ้ยเหมือนเหมือนเต้นรำกัน ออกไปค่ะ <laughs> อย่าดัน อย่า เราเฮ้ยเรากระโดดได้นี่ไง เอ้ยเจอกระโดดได้ค่ะเพิ่งตระหนักว่ากระโดดได้ค่ะกระโดดค่ะกระโดดได้ค่ะอันเนอเฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดออกไปเองสิคะ จืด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  อย่าค่ะ เอาเลยค่ะกริ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้กริ้งออกไปค่ะกลิ้งออกไปเอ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  ออกไปด้วย กลิ้งออกไปคือออกไปด้วย เดี๋ยวนะเอาใหม่ retry ค่ะ นี่ยังงงกับคะแนนอยู่นี่คือที่ขึ้นนี่คืออะไรหรอ มาค่ะ เราไม่กลัวนายค่ะ เออ เออ ออกไป มันเป็นเกม เหมือนไอ้นี่เปล่า ถ้าเหมือนไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ แกว่งแขนลดพุงอะอะดูสิอะเจอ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  แต่ละคนไม่มีพุงเลยเห็นไหม เรียบเชียร์หน้าท้อง เพราะทุกคนแกว่งแขนนะคะ เมื่อยไหมเนี่ย เมื่อยกันหน่อยเถอะเรายังเมื่อยเลย นี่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  นี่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  คือที่เล่นเนี่ย ไม่มีใครโยนออกไปนะ เรากระโดดออกไปเองอะ มันสวยตรงนี้แหละ ตาสุดท้ายค่ะ ขออีกรอบนึงนะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ใจเย็นขอคุยกับทุกคนก่อนแหม เล่นทีเผลอนี่นาแบบนี้ เดี๋ยวค่ะ ไปค่ะ เจเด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  ตัวเมื่อกี้คืออะไร หลุดออกไปเอง นี่อารมณ์แบบเป็นเกมมวยปล้ำน่ารักน่ารักเวอร์ชันคิวคิว เกือบเกือบสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วนะคะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ แล้วซอฟจะกระโดดออกไปทำไมคะ ออกไปสิ นี่ไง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 เล่นแบบเด็กน้อยมาก ถ่ายกับพื้นขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ โดนโยนแบบเมื่อกี้เลยเหรอ เหาะเลยนะนั่นน่ะ เอาเลยค่ะ เริ่มรู้สึกถึงความเมื่อยมือและนิ้วเลย <laughs> กดรัวยิกๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจกับการเล่นเกมของซอฟในครั้งนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ หรือว่ามีเกม หรือเกม หรือถ้ามีเกมไหนอยากให้ซอฟลองเล่นเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เกมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย